สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎนะคะ ประจำช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาพันธ์นี้ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตก สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ เริ่มกันที่สถานะคนโสด สถานการณ์ความรักของคุณ Empress นะคะ Knight of Cups จะมีคนใหม่ที่ถูกใจหรือมีโอกาสสูงที่คุณจะได้เจอกับคนที่ถูกใจแบบว่าตรงสเปคที่วางเอาไว้เลย Perfect สมบูรณ์แบบเป็นคนเก่งเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้นู่นนั่นนี่ก็แล้วแต่สเปคของคุณนะนะนะคะ ชาวธาตุดินธาตุไฟค่อนข้างเด่นนะคะ มังกรพฤษภหรือกันย์ เมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ ฝั่งคนคนนั้นนะคะที่คุณถูกใจเนี่ยสถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไงโอเคไหมในความเป็นจริงแล้วน่ะ Judgment นะคะ Strength สองไม้เท้า เอ้ย สองดาบนะคะ แปดไม้เท้าแล้วก็ The Moon เรื่องราวความรักดูเหมือนคนคนนี้ไม่ค่อยจะมีชีวิตที่เป็นของตัวของตัวเองเท่าไหร่ เขารอวันที่เขาจะสามารถตัดสินใจทำอะไรของตัวเองได้นะคะ โฟกัสไปที่เรื่องงานเป็นหลัก มีคนคุม มีคนดูแล อาจจะเป็นครอบครัวหรือผู้หลักผู้ใหญ่หรืออาจจะเป็นพี่ เป็นอะไรก็แล้วแต่ที่รู้สึกว่า เอ่อ เป็นห่วงเขามากอะนะ ดูแล้วอะ เป็นห่วงเขามากแล้วต้องการให้เขาอยู่ในกรอบระเบียบ ไม่อยากให้โฟกัสเรื่องความรักอะไรมากมาย คนคนนี้อาจจะผิดหวังในเรื่องราวความรักมาก่อนก็ได้ ก็เลยรู้สึกว่าอยากให้คนคนนี้นะคะ ได้พักเรื่องความรักไปก่อน นั่นเองนะ แต่เขารู้สึกว่าเขาก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่หรอก กับการถูก control ตรงนี้นั่นเองนะ ต่อไป หลังจากที่ได้รู้จักกันแล้วเนี่ย เขาคิดยังไงกับคุณ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เจ็ดไม้เท้า เขารู้เลยว่าคุยกันได้ลำบาก สานสัมพันธ์ได้ลำบากแน่นอนนะคะ เขาต้องมีปัญหากับคนคุมคนนั้นนะคะ ผู้ใหญ่เอ่ยหรืออะไรเอ่ยที่คุมเขาอยู่น่ะ มันคงเป็นไปได้ยาก แล้วคงคุยกันแบบไม่มี ไม่มีเป้าหมายอะไรมากมาย คงจะเป็นลักษณะเป็นเพื่อนกันไปก่อน ถามว่าเขาหวั่นไหวกับคุณไหม เขาก็รู้สึกดีๆกับคุณนะ แต่มันอาจจะไม่ได้ดีแบบเท่าที่คุณรู้สึกดีกับเขานะ นะคะ ฝั่งของคุณล่ะคะ เก้าไม้เท้า แปดดาบ เจ็ดถ้วย โห คนคนนี้เป็นคนที่อยู่ในสเปคของคุณอย่างแรง สองถ้วยที่ขึ้นมาด้วยนะคะ คือตกหลุมรักเลยแหละนะคะ แล้วคุณรู้สึกเลยว่า ความรักครั้งนี้หรือคนคนนี้ มาด้วยแบบ พรหมลิขิตชัดๆ เป็นคนในฝัน เป็นคนที่ตรงสเปค ต่อให้ฉันเลือกเยอะเลือกมากยังไง คนคนนี้คือเป๊ะ นะคะ เกือบทุกข้อเลยทีเดียว แต่คุณก็มีความกลัว มีความกังวลว่า เขาถ้าเขาจะเป๊ะขนาดนี้ เขาคงมีแฟนแล้วแน่เลย หรืออะไรอย่างเงี้ย คือมีความกังวล มีความคิดความเครียดในหลายๆอย่างนะคะ สิ่งที่อยู่ในใจของเขานะคะ แปดถ้วย <coughs> แปดถ้วย แปดเหรียญ สามเหรียญนะคะ เขา อาจจะไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักกับเราเลยนะคะ จะ ดำเนินไปในลักษณะของความเป็นเพื่อนคุยนะคะ เป็นเพื่อน เป็นมิตรไปก่อนนะคะ เขาอยากโฟกัสในเรื่องของการงานเกินการเงินเป็นหลัก ความรักคงไม่ได้ไป อย่างที่คิดเอาไว้อะ เขาจะต้องตัดไปอะนะคะ ก็เหตุผลก็อย่างที่บอกนั่นแหละนะคะ บทสรุปนะ บทสรุปคนโสด Queen of Swords นะคะ ไพ่บุคคลเนี่ยเข้ามาเป็นเพื่อนมาแชร์มาคุย มาแบ่งปันประสบการณ์สิบเดือนเนี่ยเรารู้สึกว่าเราแบบเราตกหลุมรักคนคนนี้มากอะเราจะรู้สึกว่าเราจะผูกพันกับเขามากขึ้นเรื่อยๆ เราต้องหักห้ามใจนะ เพราะว่าฝั่งของเขาว่าโอกาสที่จะพัฒนา ความรู้สึก ความคิดในเรื่องราวความรักเนี่ย ค่อนข้างยากนะคะ เป็นเพื่อนกันไปก่อนดีกว่า เซมซีว่าไงขอใจเธอได้ไหมนะคะ หึงนะรู้เปล่า ขอโทษจริงๆ Retreat นะคะ อาจจะต้องหักห้ามใจคนที่เป็นคนที่ใช่ ที่ใช่นี่ไม่ได้แปลว่าเป็นเนื้อคู่หรืออะไรนะ คนที่ใช่คือคนที่ตรงสเปค คนที่ถูกใจ นะคะ อืม แล้วก็รู้สึกว่าปลอดภัยกับความรู้สึกของคุณ คุณคิดไว้แล้วว่า คนคนนี้เนี่ย คือหลังจากที่แบบรู้จักกันสักพักหนึ่งคุณจะรู้สึกว่า คนคนนี้ยิ่งรู้จักยิ่งรักเธออะ ยิ่งรู้จักแล้วยิ่งใช่ ยิ่งรู้จักแล้ว ต้องเป็นคนนี้เท่านั้น แต่จากไพ่คือบอกให้พักใจไว้ก่อนนะคะ เป็นเพื่อนกันไปก่อนดีที่สุด โอเค คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ สถานการณ์ความรักคนมีคู่ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณและคนรักของคุณนะคะ มาดูฝั่งของคุณก่อนเลย เก้าดาบนะคะ Nine of Swords จะมีเรื่องราวเข้ามานะ เข้ามาแบบอย่างจังเลยอะนะคะ หรือมีคนนำเรื่องราวบางอย่าง เข้ามาทำให้คุณเครียด กังวล เกี่ยวกับเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่คุณไม่สามารถ control อะไรคนรักของคุณได้ หรือ control สถานการณ์ค่อนข้างยากนะคะ ใช้ความคิดค่อนข้างคุ้มเลยนะคะ เครียดวิตกกังวลนะคะ ชาวธาตุดินค่อนข้างเด่นหรือมีอิทธิพลต่อสถานการณ์ความรักของคุณ มังกรพฤษภหรือกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ ฝั่งคนรักของคุณเป็นยังไงบ้าง ธาตุดินนะคะ สิบดาบ แปดถ้วย มีเรื่องราวที่แบบเขาเรียกว่าขัดข้องหมองใจ ที่เขารู้สึกไม่โอเคอย่างแรง ที่ทำให้เขาอาจจะเฟดออกไปนะคะ เขาอยากจะได้โอกาสหรือกลับมาคุยมาเคลียร์ใจกัน แต่ก็ติดตรงที่อุปสรรคระหว่างกันบางคนในที่นี้เป็นความรักทางไกลดีกว่าชาวต่างชาติ อุปสรรคก็คือในเรื่องของทางไกลหรือระยะทาง ในบางคนจะมีเรื่องของคนรอบข้างนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้อง นั่นเองเป็นเพื่อนที่แบบไม่ support หรือยังรู้สึกว่า คืออย่างที่บอกว่ามีคนอีกคนหนึ่งที่เอาเอาบางอย่างมาทำให้เรากังวลนะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เจ็ดดาบ อืม เขากังวลเกี่ยวกับคุณแล้วก็เกี่ยวกับความสัมพันธ์ เดี๋ยวนะ เขาไม่ไว้วางใจอ่ะ เขาแอบสืบแอบส่องแอบดูแอบเช็คเรื่องของคุณอยู่เหมือนกันนะคะ คนคนนี้นะ โอเค ดูเขาจะคิดมากนะ คือเขาส่องแล้วเขาก็เก็บมาคิด แต่เขาจะไม่ได้พูดอะไรมากมายนะคะ เก็บฟอร์มไว้อยู่ ไม่อยากให้คุณรู้ว่าเขาส่องนะคะ คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา อีกแล้วไพ่ของความเจ้าปัญหานะคะ ความคิดเยอะคิดมาก ความกังวล อยากจะแก้ไข อยากจะลงมือทำบางอย่าง กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ถามว่าทำได้ไหม แก้ได้ไหม ก็ยังแก้ไม่ได้ หรือทำอะไรไม่ได้ ทำได้แค่คิด ความคิดจะค่อนข้างเยอะนะคะ เรื่องเครียดต่างคนต่างเครียด ต่างคนต่างกังวล ต่างคนต่างรู้สึกว่า ช่วงนี้มันคงจะเป็นช่วงที่แฮปปี้สำหรับคนรักหรือคู่รักหลายๆคู่ แต่ว่าจากไพ่ที่ขึ้นมามันอาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้นะ คุณไม่ต้องไปซีเรียสขนาดนั้นนะคะ คลิปนี้อาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้ หรืออาจจะไม่ใช่ของคุณก็ได้นะ อืม ดูเป็นแนวทางเฉยๆไปนะ สิ่งที่อยู่ในใจเขา Strength นะคะ สองเหรียญ Ace of Pentacles นะคะ เขารู้สึกว่าเขาไม่มั่นคง ความสัมพันธ์นี้มันมีบางอย่างที่ เขารู้สึกว่ามันเป็นปัญหาแล้วเขาก็พยายามประคับประคองมันอยู่ นะคะ แต่เขารู้สึกว่ามันค่อนข้างจะยาก อืม แต่เขาก็จะลองอีกครั้งนะ เขาไม่ได้ถอดใจ นะคะ เขายังไม่ได้ถอดใจ ขอให้รู้แค่นี้นะ สุดท้ายนะคะ บทสรุป บทสรุปนะคะ Judgment สองถ้วย สามเหรียญ อาจจะต้องมีบางสิ่งบางอย่าง หรือบางคน หรือเป็นสื่อบางอย่าง เป็นสื่อกลาง ระหว่างคุณกับเขานะคะ ที่จะทำให้ประนีประนอม ทำให้เข้าใจกันและกันมากขึ้น การสื่อสาร การคุยกันอย่างตรงไปตรงมาเป็นสิ่งที่ควรทำนะคะ ตรงไปตรงมาโดยไม่ใช้อารมณ์นะคะ ไม่ใช่แบบฟัดใส่กันมันก็ไม่ได้เนาะ มันก็คงไม่ดีขึ้นหรอกนะคะ คืนดีกันนะ ต่างคนต่างก็แคร์กัน แต่ก็ต่างคนต่างก็มีเรื่องให้เครียดอะนะ จริงใจไม่จริงโจ้ถามว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ยังเชื่อได้ไหม ก็ยังเชื่อได้นะคะ ยังเชื่อถือ อีกฝ่ายได้ attraction นะคะ เติมในเรื่องของ <coughs> แรงดึงดูดนิดนึง ดูเหมือนสถานการณ์มันดูตึงเครียดไปหมดเลย สิ่งที่จะทำให้ น่าจะเพิ่มแรงดึงดูดได้คือคำพูดนะคะ เขาเรียกอะไรอะ เหมือนกับ เอ่อ ระดับน้ำเสียง หรือตัวอักษรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่ามันซอฟต์ลงนะคะ และดูหวานมากขึ้นในข้อความหรือว่าน้ำเสียงที่เรา ส่งออกไปนะคะ ให้อภัยแล้วก็เรียนรู้ซึ่งกันและกัน ช่วงนี้เป็นช่วงการฮีลิ่งทั้งคู่เลยนะคะ โอเค คนมีคู่ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณและคนคุยนะคะ สถานการณ์ความรักเป็นยังไงบ้าง Hierophant นะคะ แปดไม้เท้า สองถ้วย King of Swords Knight of Wands นะคะ ชาวธาตุลมธาตุไฟค่อนข้างเด่น กุมเมถุนหรือตุลเมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ ช่วงนี้มีคนเข้ามาเพิ่มอีกนะคะ มีโอกาสจะได้เจอคนใหม่ๆผ่านงานหรือเอ่อผ่านในช่องทางของการสื่อสาร และมีโอกาสที่คุณจะได้เจอคนที่ถูกใจ กว่าคนที่คุยณปัจจุบันนะคะ ฝั่งเขาล่ะคะเป็นยังไงบ้าง Strength Queen of Cup คุณก็ยังเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อเขาอยู่นะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีตัวเลือกที่ปกปิดปิดบังเอาไว้ มีคนบางคนที่เขาซ่อนอยู่ในความสัมพันธ์ มองว่าก็เป็นตัวเลือกคนคุยของเขานั่นแหละ แต่ก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะ ต่อไป เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง King of Pentacles นะคะ แปดถ้วย คล้ายๆจะหมด passion นะคะ เรารู้สึกว่าคู่แข่งของคุณเนี่ย หมายถึงตัวเลือกนะคะ ที่เขามี มันก็ดูจะแบบเริ่มเริ่มทำคะแนนตีตื้นขึ้นมานะคะ คนใหม่ๆที่เขาเจอนะ แต่ถามว่าเขายังมองว่าคุณเป็นเบอร์หนึ่งไหม ก็ยังเป็นเบอร์หนึ่ง แต่รู้สึกมันอาจจะเฟดลงมาเท่านั้นเองนะคะ ฝั่งคุณเราเป็นยังไง เก้าไม้เท้า คุณเองก็แอบคุยกับคนอื่น เพราะว่าเจอคนใหม่ๆนะคะ แต่ก็ไม่อยากให้เขารู้นะคะ เนี่ยมันพูดถึงเรื่องของคนใหม่หมดเลยอะ ซึ่งคนคนนี้ความรู้สึกที่คุณอาจจะมีต่อเขาเนี่ย ดรอปลงไปค่อนข้างเยอะเลยนะ คนใหม่มีบทบาทมากกว่ามากเลย คนคนนี้มีอะไรในใจ Temperance เขารู้สึกว่าบางอย่างเนี่ยเปลี่ยนไปนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ อืม ที่ทำให้เขาเนี่ยต้องคิดมากละ เขามีกลิ่นหรือได้กลิ่นบางอย่างถึงความสัมพันธ์ที่ฝั่งคุณน่าจะมีตัวเลือกใหม่ หรือมีความสัมพันธ์ที่เป็นซ้อนในซ้อนอีกที เขาก็ซ้อนคุณก็ซ้อนนะคะ อืม บทสรุปนะคะ หกเหรียญ ต่างคนต่างสับรางกันไปนะคะ จะทำให้ใครบางคนรู้สึกชอกช้ำใจไปบ้างนะคะ คือเขาให้เรารอ มันก็คงจะเป็นตาที่เราจะทำให้เขารอบ้าง สามดาบนะคะ ตัดสินใจไม่ได้ มีคนถูกใจเข้ามา คนนี้ก็คุยอยู่ก็โอเค ก็ไม่ได้ถึงกับแย่ แต่คนพอคนใหม่เข้ามาปุ๊บนะคะ มันกลายเป็นว่า คะแนนทิ้งห่างเลยอะ คือคนใหม่คะแนนนำมากๆเลยนะคะ เดอะสตาร์ ช่วงนี้คุณอาจจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษ คนที่เข้ามาอาจจะมากกว่าหนึ่งคนก็ได้นะ อืม แต่บอกเลยว่าคนใหม่เนี่ย เด่นสุดๆนะคะ รักนะแต่ไม่แสดงออก แสดงออกไม่ได้เพราะอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หลงรักแบบจริงๆ ลองคุยนะคะ คุ้มค่าที่จะรอ past life relationship และเจอกับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ มีโอกาสที่จะเป็นอย่างนั้น หรือเป็นคนเก่า ที่เคยรู้จักกัน เป็นรักเก่าก็ได้ นะคะ จะวนกลับมา เป็นบางคนที่คุณรอ ก็เป็นไปได้ แต่ว่ามันไม่ได้ชัดขนาดนั้นที่เป็นคนรักเก่านะ อาจจะ เป็นในลักษณะของแบบคนเก่าที่เคยรู้จักกันมาตั้งแต่อดีตชาติก็ได้ ที่แบบว่าวนกลับมาได้เจอกัน คนที่ต่างคนต่างรอ มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบคุณได้เจอคนคนนั้น หรือรู้จักคนคนนั้นแล้วมันรู้สึกดี ดีกว่าคนที่คุยอยู่คนนี้มากๆแบบมากๆเลยนะคะ โอเค คลิปของกรกฎก็ประมาณนี้นะ ยังไงก็ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ